สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลูกจัน SP Channel นะคะ วันนี้ค่ะ ลูกจันเนาะก็ จะ ไปทำเสริมสวยทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้นะคะทำงานเยอะมากนอนดึกนะคะไม่ว่าจะไปถ่ายแบบงานพิธีกร แบบเยอะแยะมากมายนะคะทำให้แบบนอนน้อยเนาะตื่นเช้าต้องไปแต่งหน้าบ่อยมากแล้วก็ออกแดดอะไรเงี้ยตอนไปถ่ายคือเต็มที่นะ คือตอนนี้ก็เลยสภาพก็จะโทรมๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะไปทำ BB GLOW ทุกคน เพราะว่าหน้าสดเราจะได้รอดด้วยนะคะ เพราะว่าแบบการที่ดูแลตัวเองน้อยแบบนี้มันจะต้องแบบหาตัวช่วยจริงๆไม่ได้เลยนะคะ ยังไงก็ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันที่ Charmer Clinic แล้วค่ะ Charmer Clinic นะคะอยู่ตรงที่ MRT รัชดาภิเษกนะคะ ทางออกประตู1ค่ะ บอกเลยว่าเดินใกล้มากใกล้มากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า BB GLOW เนี่ยดียังไงแล้วก็ทำยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ก็วันนี้ค่ะลูกจะสนใจจะมาทำเป็น BB GLOW ค่ะ BB GLOW นี่ดียังไงอะคะ
ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ผิวขาวกระจ่างใส
ใช่ค่ะมันจะดูสว่างขึ้น
ดูสว่างขึ้น
ใช่โดยเราที่ไม่ต้องลงรองพื้นเลย
ก็คือตอนไปแต่งหน้าคือก็ไม่ต้องลงรองพื้นเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบแค่คอนซีลเลอร์ปิดนิดเดียวก็คือได้เลย
ใช่ ใช่ ได้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการทำนานไหมคะพี่
ประมาณ45นาที
45 นาทีแต่มันสามารถอยู่ได้กี่เดือนนะคะ
สามารถจริงๆโดยทั่วไปแล้วเราก็จะบอกลูกค้าประมาณ1เดือนแต่สามารถทำได้ทุก2อาทิตย์ ค่ะ
อ๋อทำได้ทุก2 อาทิตย์อยู่ได้1เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ ประมาณ1 เดือนใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันนะคะ ว่าทำยังไงบ้างค่ะ ได้ค่ะ
Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends. Now I accidentally need.
ตอนนี้นะคะก็ทำเพิ่งเสร็จเลยก็จะเห็นได้ว่าหน้าแบบกระจ่างใสขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ ตอนนี้หน้ายังชาจากยาชาอยู่ แล้วก็ไม่เจ็บเลยทุกคนคือดีมากนะคะ ยังไงก็ เดี๋ยว จะลองเขาบอกว่าห้ามแต่งหน้านะ24 ชั่วโมงหลังจากทำเสร็จเนาะ เพราะ BB GLOW จะได้แบบอยู่เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ ก็ถือว่าดีมากทุกคนชอบมากนะคะ ยังไงนะถ้าใครสนใจก็มาทำกันได้นะคะที่ Charmer Clinic นะคะ